ทำให้ ลองทำให้กูดูวิชาที่กูสอนมึงไปอะทำให้กูดูดิ
แล้วทำยังไง
ทำยังไงกูสอนมึงไปก็ทำเอง
ทำยังไง
ตอนนั่งลง
แล้ว อาจารย์จะไม่ปกป้อง ผมเหรอ
กูบอกให้มึงทำวิชาฝึกให้กูดูดิ
ก็
กูสอนมึงไปอะ
อันนี้วิชาแรกคือฟันต้นไม้
มึงนี่มันโง่จริงๆเลย
วิชาที่สอง
วิชาเนี่ยไม่ใช่ของเล่นที่จะมาทำเล่นน่ะ สอนไปแทนที่จะจำ
จ้า
เอามีดกูมา
อาจารย์เอ้ย
ถ้ามึงทำอะไรไม่เป็นน่ะอย่าเอาไปเล่น
อาจารย์หมดเยอะเกิน
ไม่รู้สิ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมช่องสุดเกทีนะวันนี้เนี่ยพี่ๆก็ได้มาพบผมอีกครั้งนะวันนี้เนี่ยผมจะไปหาน้องกุมารนะครับพี่ๆเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเกิดเรื่องไม่คาดคิดนะคืองูเผือกเนี่ยที่เขาเนี่ย ลือกันนะพี่ๆเกิดไป ทำคนอื่นที่เข้าไปใกล้เนี่ย จนบาดเจ็บนะแล้วก็ จน คนอื่นเนี่ยต้องหวาดกลัวกันนะคนที่อาศัยป่าอยู่แถวนี้เนี่ยก็กุมารเนี่ยเขา จะไปเจรจาให้นะพี่ๆเพราะว่าเขาเนี่ยเคยมี ยังไงอะ การรู้จักกับ งูเผือกนะพี่ๆหรือว่าเคยพูดคุยกันอยู่นะซึ่งกุมารเคยบอกว่าเขาเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่ไม่ดีนะเขาเนี่ยแค่อาจจะ หงุดหงิดที่คนมาเข้าใกล้เดี๋ยวกุมารเนี่ยจะไปคุยให้นะแล้วก็ ลองเจรจาดูแล้วก็ลองหาข้อตกลงนะว่าจะทำยังไงให้เขาเนี่ย หยุดที่จะ ทำร้ายคนที่อยู่แถวนี้นะพี่ๆเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้คิดร้ายนะพี่ๆแค่เดินผ่านมาก็โดนไปด้วยซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเป็น พวก ยังไงอะพวก ที่มันเป็น คนคอยสังเกตการณ์เนี่ยพี่ๆของคนเมืองลับแลอะไรพวกเนี้ย เขาต้องออกมาตามพื้นที่เพื่อมาดูอะไรแบบนี้เนี่ยก็โดนไปด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปหากุมารกันก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยผมเดินมาถึงตรงที่ตามนัดแล้วนะครับ ที่นัดกุมารว่าจะมา ไม่รู้ว่า กุมารเนี่ยได้มาหรือยัง เดี๋ยว ข้างล่างนี้ เป็นตรงที่ผมนัดเอาไว้นะตรงนี้ น้ำใสจัดพี่ ข้ามแม่น้ำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลงไป บ่อน้ำสักครู่นะเดี๋ยวผมขึ้นมา ตั้งกล้องไม่ได้นะเพราะว่า ขาตั้งกล้องอันนี้เหมือนว่าจะไม่ดีด้วย น้ำเนี่ยเห็นพื้นเลยนะเป็นน้ำที่ใสมากๆตอนนี้ก็แค่รอกุมารเนี่ยเดินทางมา ถึงตรงที่นัดนะ อาจจะต้องรอหลายนาทีเลยพี่ๆเพราะว่าผม อาจจะมาเร็วเกินไป ไม่น่ามีปลานะครับตรงแม่น้ำสายนี้เนี่ย ส่วนมาก ถ้าตั้ง แคมป์เนี่ยผมแนะนำให้ตั้งแบบ ข้างๆริมน้ำแบบนี้เนี่ยยุงไม่ค่อยจะมีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นป่าแบบว่าที่ ไม่มีน้ำเนี่ยยุงเยอะมากพี่ๆ คือดูต้นไม้ที่ขึ้นอยู่บนฝั่งนู้นดิ เดี๋ยวผมหาวิธีลง ไปล้างมือก่อนนะ ล้างมือล้างขาก่อน ผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้น่าจะได้นะตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ได้อยู่ น้ำเนี่ย พี่ครับน้ำเนี่ยเย็นเหมือนน้ำที่แช่ในตู้เย็นเลยนะ แบบว่าเหมือน เราเนี่ยอาบน้ำที่แช่ในตู้เย็นแบบที่ แถวบ้านเนี่ย เพราะว่าน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำจาก บนเขานะ ด้านบนเนี่ยคือจะเย็นมากยิ่งเราอยู่ป่าลึกเท่าไหร่แล้วก็ เป็นป่าที่ดิบชื้นมากๆเนี่ยคือน้ำเย็นมากๆเลย ต่อจากนี้เนี่ยผม จะรอกุมารมาดีกว่า ถ้าไม่มาก็ นั่นแหละพี่ๆต้อง มาใหม่คนนะเผื่อว่าอาจจะติดธุระทางในเมืองอะไรแบบนี้ ตอนที่ผมนั่งรอก่อนนะอาจใช้เวลานานเลย ยังไงถ้าเจอไม่เจอเดี๋ยวดูกันอีกรอบ พี่ๆครับผมมาผมไม่เจอกุมารนะ ผมเกิดเรื่องแย่แล้วกุมารไม่ได้มานะครับ ใครวะตรงนู้น เจอคนแปลกหน้าซะแล้ว เห็นว่ากุมารเคยบอกว่าตรงนี้เนี่ยจะมีอาจารย์คนหนึ่งอาศัยอยู่นะแต่ว่า เป็นอาจารย์ใน ที่กุมารเนี่ยไม่รู้จักนะครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้จัก เหมือนว่าจะใช่นะครับ อย่างที่กุมารบอกเลย เห็นกุมารบอกว่ามันเนี่ยมีลูกศิษย์ด้วยนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยไม่เคยพบเจอลูกศิษย์มันเลย แล้วก็อาจารย์มันเนี่ยผมก็เพิ่งมาเจอครั้งแรก ก็จะมีมีดด้วยนะครับ ผมเจอคนมานะ
นี่อะไรมึงมาหากู เองมีอะไรว่าถึงมาหาอาจารย์เนี่ย
อ้าว ข้ามาหาอาจารย์เพราะว่าข้าเจองูขาวลายเผือก
งูอะไรกันวะ ฮะ
แต่ว่ามันงูใหญ่เว้ย
แล้วมันอยู่ตรงไหน
มันจะไล่ล่าข้าอาจารย์ต้องช่วยผมหน่อย
ถ้าข้าช่วยไม่ได้เองจะทำยังไง
ข้าก็ต้อง หนี เอาชีวิตรอด
วิชากูก็สอนให้มึงหมดแล้วทำไมมึงไม่เอาไปใช้
ผมยังไม่คล่อง
ไม่คล่องไม่เกี่ยวมึงไม่เคยลองก่อน
อาจารย์ผมยังไม่คล่องเลยใช้แล้วผมก็ ใช้ไม่ได้เนาะถ้าผมใช้
มึงลองไปจัดการมันดูก่อนถ้าไม่ได้กูค่อยว่ากันอีกอย่างนึง
อาจารย์ผมยังบอกอยู่ผมใช้ไม่คล่อง อาจารย์ก็ต้องทำเองดิอาจารย์ก็ต้องช่วยลูกศิษย์หน่อยดิ เพราะว่าไอ้งูลายเชือกอะ
นี่มันเป็นการทดสอบของมึง
มันไล่กินผม
มึงต้องทำให้ได้
เอาอาจารย์จะให้อยากเห็นลูกศิษย์โดนกินเหรอ
มึงไม่โดนมันกินหรอกไอ้งูตัวเนี้ย กูบอกว่าให้มึงอะไป จัดการเอง ทดสอบวิชาที่กูสอนให้มึงเนี่ยมึงทำไม่ได้หรือไง ฮะ
ผมยังไม่คล่องอาจารย์ก็ต้อง ช่วยผมก่อน
เหมือนว่าเขาจะพูดถึงงู
ยังไงมึงต้องจัดการเอง
อาจารย์สอนให้ผม
เผือกนะ
ได้แค่
กูสอนมึงมา 2-3 เดือนแล้ววิชาเนี่ย
ไม่กี่วิชาเอง
กูเป็นอาจารย์มึงมากี่ปีมึงจำได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ถึงมึงกับกูเนี่ยรู้จักกันตั้งนานแล้ววิชากูก็ถ่ายทอดให้มึงหมดแล้ว
และวิชาที่อาจารย์สอนแค่ประมาณไม่ถึง10วิชานะประมาณ 7-8วิชา
แค่นี้มันก็เพียงพอแล้ว กูสอนให้มึงเยอะไปมึงจะเอาไป
แต่
ใช้ยังไง
แต่อาจารย์
มึงจะจำวิชาได้หรือไง ฮะ
ผมยังไม่คล่องผมยังไม่คล่อง อาจารย์ไปจัดการผมหน่อยดิมันก็ใกล้จะมาถึงแล้ว อาจารย์ต้องช่วยปกป้องผมด้วย
เวลาสอนเนี่ยไม่เคยจำ ตีให้มันจำ เวลาสอนเนี่ย เวลาอยากได้วิชานี้คอจังคอจังเวลาสอนไปเนี่ย ตอนเนี้ยมันก็ถึงเวลาแล้วมึงเอาไปทำดิ
มันตัวมันใหญ่ อาจารย์ผมทำไม่ได้ ตัวมันใหญ่เกิน
ระหว่างงูกับมีกูเนี่ยมึงกลัวไหนฮะ มึงเลือกมามึงกลัวอันไหนระหว่างมีกับงูตัวใหญ่ของมึงอ่ะ
อืม
มึงกลัวงูแต่มึงไม่กลัวมีของกู
เออ
ฮะ
มีก็มี
อาจารย์เขาเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นคนที่รอบรู้มากๆนะครับ
บางครั้งมันก็ไม่ฆ่าคนบางครั้งมันก็ฆ่าคนแต่ชีวิตนี้แหละมัน
ดูจากการพูดเนี่ย
ฆ่าคนไม่ค่อยได้
เหมือนกับว่าเป็นคนที่
กูเหนื่อยกับมึงจริงๆเลยวิชาก็สอนให้หมดแล้ว
ความคิดเนี่ยใหญ่โตมาก ก็แบบ
แทนที่จะเอาไปใช้
ยังไงอะ
กูพูดนี่มันใช่เรื่องตลกใช่ไหมฮะ หรือว่าจะโดนอีกทีนึง
เหมือนคนคิดการไกลนะพี่
ไม่ได้นะพี่อาจารย์จะมาหลอกแค่นี้
มึงอย่าปากดีใส่อาจารย์นะ
อาจารย์จะใช้ของเลยใช่ไหมอาจารย์จะให้ลูกศิษย์มันกินใช่ไหม เร็ว เวลามันใกล้จะมาถึงแล้ว มันใกล้มันจะมาถึงแล้ว งูลายเสือตัวมันยังใหญ่เลย
ถ้ามันจะมาก็ให้มันมาตรงนี้เลยกูจะคอยดู
นะ
ผมจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
มึงนั่งอยู่ตรงนี้มึงจะไปไหน ห้ามไปข้างหลังกูมึงต้องอยู่ข้างหน้า
อาจารย์ให้ผมอยู่นั้นเนี่ยมันก็พุ่งเข้ามานี่อาจารย์ก็รอดอยู่ ผมก็ตาย
กูจะดูว่ามึงอะทำอะไรได้บ้าง วิชาที่กูสอนมึงไปเนี่ยมึงจะเอามาใช้เป็นประโยชน์หรือเปล่า
ก็มันได้อาจารย์ผมทำไม่ได้ผมทำไม่ได้แต่มันไม่เป็นอะไรเลย
ถ้างั้นกูก็สอนวิชาให้มึงเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยอ่ะดิ
อาจารย์มีวิชา อาจารย์มีวิชาเยอะ ผมได้แค่วิชาประมาณแค่เอง
อ่ะ ลองทดสอบวิชาดิเอามีดเนี่ยไปทำ เนี่ยมึงนั่งทำตรงเนี้ย ทำให้ ลองทำให้กูดูวิชาที่กูสอนมึงไปอ่ะทำให้กูดูดิ
แล้วทำยังไง
ทำยังไงกูสอนมึงไปก็ทำเอง
ทำยังไง
ตอนนั่งลง
แล้ว อาจารย์จะไม่ปกป้อง ผมเหรอ
กูบอกให้มึงทำวิชาฝึกให้กูดูดิ
ก็อันนี้วิชาแรกคือฟันต้นไม้
กูสอนมึงไปอ่ะ มึงนี่มันโง่จริงๆเลย
วิชาที่สอง
วิชาเนี่ยไม่ใช่ของเล่นที่จะมาทำเล่นน่ะ สอนไปแทนที่จะจำ
จ้า
เอามีดกูมา
อาจารย์เอ้ย
ถ้ามึงทำอะไรไม่เป็นน่ะอย่าเอาไปเล่น
อาจารย์หมดเยอะเกิน
ไม่รู้สิทธิ์อะไรวะคนแรกนี่นะที่มึงทำตัวอย่างเงี้ย
เอาอาจารย์ผมฝึกตรงนั้นมันหมดเป็นร้อยเป็นพันตัวเลย อันนี้ผมโดนกัดแล้วนะต่อไป
กูให้มึงนั่งฝึกวิชาอยู่ตรงข้างหน้ากูจะคอยดูว่ามึงทำเป็นไหม
ต่อไปผมจะโดนงูฉกต่อ
เอามีดกูมา
อาจารย์มันงูไอ้นี่นี่หมดเยอะ
กูบอกให้เอามีดมาไม่เกี่ยวกับมด
อาจารย์ไปลองไม่ยุ่งมาแต่ไม่พอนะ
กูเนี่ยเอามีดมา
อาจารย์ไม่ยุ่งดีกว่าอาจารย์ไม่ยุ่งไม่ยุ่งเลย
มึงกล้าสั่งอาจารย์เหรอฮะก้มหลัง ก้มหลังนี้ก้มหลัง
โอ้
เวลาพูดเนี่ย ยิ้มกวนตีนอาจารย์ใช่ไหม กูตีมึงเนี่ยมึงเป็นลูกศิษย์นะมึงเบาเลยนะ
อาจารย์ผมโดนมดกัดแล้วตัวเล็กต่อไปผมจะโดนงูชุบเนี่ย อาจารย์อยู่ตรงนี้ลองดูอาจารย์ลองอยู่ตรงนี้
พูดยากจริงๆเว้ย
อาจารย์ลองไปดูก็มานั่งไปอยู่นี่ปะ อาจารย์อยู่แค่แป๊บเดียวไม่ถึง นาทีอาจารย์ก็โดนมดขึ้นร่างตัวแล้ว ขึ้นเป็นตัวเลย อาจารย์ไม่อยู่ลองดู
ดูเหมือนกับว่ากูสัมผัสได้ว่ามันมีคนมาอยู่แถวๆนี้ว่ะ มึงลองไปดูให้กูหน่อยดิว่ามันมีใครแอบดูกูไหม ไป
นานเกิน
มึงออกไปดูข้างนอก มันมีคนอยู่แถวๆนี้ไป
เขาเก่งมากนะพี่
นี่คือมาอาจารย์
พูดจาพอเลยเด้ มึงจะไปไหน
อาจารย์
นี่เป็นลูกศิษย์คนแรกของกูเลยนะที่สอนแล้วจำอะไรไม่ค่อยได้ วิชาก็ใช้ไม่เป็น มึงเรียนไปเพื่ออะไรวะฮะ
บอกว่าอาจารย์
กูให้มึงเรียนวิชาไปปกป้องตัวเอง ถึงเวลามาให้กูช่วยเหลือมันใช่เรื่องไหม สอนไปก็ไม่มีประโยชน์ไอ้ลูกศิษย์โง่คนนี้นี่
ลูกศิษย์คนนี้เนี่ยจะ เป็นคนที่ ดื้อนะพี่แล้วก็ว่า ปากเนี่ย ยังไงอะ เถียงคำนะด่าคำเถียงคำอย่างนี้พี่ เกิดอะไรกันลูกศิษย์เขาอะ
เจ็บ
อาจารย์เนี่ยมันจะไม่สนใจด้วย
เฮ้ย มึงเป็นอะไร
ผมต้องจ้างไม้
ไอ้ลูกศิษย์เหี้ยนี่แม่งทำให้กูเจ็บไปคนหนึ่ง
เจ็บมากเลยอาจารย์ แล้วอาจารย์ก็มาผมยังห้ามเจอนะ
มันจะเป็นลูกศิษย์ที่เขาเนี่ยผิดหวังมากนะ
แล้วตรงนี้มันน้ำมันใสมากอาจารย์นะ น้ำหนามากเลย อาจารย์อยู่นู้นนะอาจารย์ก็ช่วยผมห้าด้วยดิ ผมก็จะห้าพันที่เราดูมันแอบดูอาจารย์อยู่ อาจารย์ได้ยินเปล่า
มึงจัดการอย่างนี้วะ อะไรก็อะไรก็อาจารย์อาจารย์อย่างเดียว กูจะแก่ตายแล้วยังใช้กูอยู่
เหมือนลูกศิษย์เขาเนี่ยจะเดินไปด้านหลังนู้นนะ เขาอยู่คนเดียวด้วย เหมือนจะเหลาไม้บางอย่าง
กลับมาได้แล้วลูกศิษย์เอ้ย มึงไปไหน มึงไปไหม
เอาเป็นว่าผมเนี่ย ไปที่อื่นดีกว่านะ เพราะว่าเขาเนี่ย เหมือนว่าจะกำลังตามหาคนที่แอบมองนะ เดี๋ยวเขาสัมผัสโดนผมเนี่ย อาจจะอันตรายนะครับ โอเค ผมเนี่ย เดินออกมาจากที่พวกเขาอยู่แล้ว ต้องห่างหน่อยนะ เพราะว่าอาจารย์คนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นคนที่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะพี่ๆนะ ขนาดการที่เขาพูดเนี่ย ผมรู้สึกได้ว่าเป็นคนที่มองการไกลนะพี่ๆ ยังไงอะวางแผนดีนะคนนี้เนี่ย ถึงลูกศิษย์จะไม่ได้เรื่องไปหน่อยนะครับ ลูกศิษย์เขาเนี่ยเหมือนจะเป็นคนที่ไม่เรื่องไม่ได้ความเลยนะ ถึงว่าจะเป็นคนที่เขาเนี่ยเลี้ยงดูมาหลายปีแล้วด้วยนะ เขาน่าจะมีเหตุผลนะที่เขาต้องดูแลลูกศิษย์คนนี้ต่อ กุมารเนี่ยผมว่าไม่น่าเกิดอะไรขึ้นหรอกนะ เดี๋ยวผมจะลองหาดูก่อน ถ้าไม่เจอกุมารเนี่ย ก็กลับนะ ก็มาหาดูอีกรอบเผื่อว่า อาจจะมีอะไรไม่ดีอะไรแบบนี้นะ